เกิดอะไรขึ้น น้องอุ๋งอิ๋งสร้างตำนานสร้างมีมอีกแล้ว กลางไลฟ์สด ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะเชื่อว่าเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเฮาอ่าน่าจะได้เบิ่งไลฟ์สดของทางพ่อกรรชัยเนาะครับผม ซึ่งต้องว่าอีหล่าน้อยเฮาสร้างตำนานสร้างมีมกลางไลฟ์สดอีกแล้วพี่น้อง หลังจากก่อนหน้านี้เนาะครับผมเนาะบ้านผีฉิงของอีหล่าน้อยก็เฮ็ดเอาเต็มโลกโซเชียลไปเบิดเนาะครับผมเนาะทั้ง TikTok ทั้งคลิปเรีลคลิปสั้น Facebook อ่า YouTube เต็มไปหมดพี่น้อง ถือว่าเป็นมีมที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยได้มากพอสมควร ล่าสุดพี่น้องเมื่อคืนนี้อีหล่าน้อยเฮาร้องเพลงจากใจรัตนาภรณ์กะบ่วายที่จะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้อีกคือกันเนาะครับผมเนาะเป็นมีมตัวใหม่ผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเต็มสื่อโลกโซเชียลแน่นอน ยิ่ง TikTok เนาะครับผมเนาะหรือคลิปเรีลคลิปสั้นทาง Facebook ผมว่าเต็มหน้าฟีดอย่างแน่นอนสำหรับไลฟ์สดของอีหล่าน้อยเฮาในเมื่อคืนที่ผ่านมากับเพลงจากใจรัตนาภรณ์บรรยากาศจะเป็นแบบใดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับผมเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี และทุกคนในไลฟ์สดณขณะนั้นถึงกับต้องปล่อยเสียงฮากันออกมาเกิดเหตุการณ์หยังขึ้น อยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
ก่อนล
สิบนิ้วก้มกราบเป็นแฟนทุกคน จากใจหมอลำคนจน ถิ่นเมืองชี
ำฉีถิ่นเมืองฉี
เอ้า
หัวอยู่เบิดขึ้นเลย
โอ้ย
ค่อยว่าเราจะเอาบ้านผีสิงเข้ามา
เพื่อนพี่น้องเพิ่นหัวว่าซั่น เอาใหม่ลูกเอาใหม่
ทำไม โอ้ยเนาะ ถิ่นเมืองชี
ข้อยกำลังสิอัดคลิปเรื่องหนึ่ง แม่นทันดังอีกแล้วข้อย
ข้อยบอกว่าอย่าเอาบ้านผีสิงเข้ามาข้อยบอกเจ้าอยู่ มันจะเป็นผีสิง และตกช้ำชั้นอีกนะ โอ้ยเมื่อย
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาใหม่
จากเมืองซี
โอ้
จากเมืองชี
บ้านผีสิง ตกช้ำชั้น หนองเมาทุเรียน
แม่หน่อย
โอ้
นายเห็นหนาแม่แนบหนาจะรออยู่ไหม
พอฟังบักโดนเพราะว่าแล้วมันสิเป็นฉี เอาไหม
เต็มติ๊กต็อกมาเที่ยนี้
จากใจลูก
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
สิบนิ้วก้มกราบแฟนๆทุกคน
อะไรเด้อ อย่า
สิบนิ้วก้มกราบเป็นแฟนทุกคน จากใจหมอลำคนจน ถิ่นเมืองศรีชื่อรัตนา พรกลับมารับใช้ แฟนจ๋าอย่าได้ตัดรอน ฝากเสียงเพลงลำมาอ้อน วอนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนโทลาช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวัง อยู่บนเส้นทางขายเสียงเลี้ยงกาย ด้วยใจใฝ่ฝัน อยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจ ครูตั้มนครินทร์ผู้เขียนก่อนให้สิจำขึ้นใจ ยังไหวบูชา รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจมาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หาและยังเมตตาสิขันอาสากล่อมใจบ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไหมแค่แฟนยังรอรัตนาพรห้องได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรง
รัตนาพรเขียนยังไง
ใจ
รอเรือ ไม้หันอากาศ ตอเต่า นอหนู สระอา ภอสำเภา รอเรือ ณอเณร การันต์
รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยสามตามแรงใจมาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่าด่วนลืมลาแค่หาและยังเมตตาสิขันอาสา อ้อมใจบ่ท้อ
คนวันนี้แหละ
สิเป็นจังใด
และแปดพัน
สิอยู่หลังไหมแค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรงใจ
เย
ลาลาขอลองเพลงอัดใน
้
TikTok ลาในเด้อจ้าบ่
จ้า อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ